สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดแกงเคยไข่ค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดง่ายๆบ่ต้องยุ่งยากบ่ต้องไปตำเครื่องแกงอีหยังเลยค่ะพี่น้องค่ะแค่เปิดขวดแล้วเทลงหม้อค่ะพี่น้องค่ะตอกไข่ใส่เร่งไฟให้มันเดือดบุ๊บบับบุ๊บบับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จได้แกงเคยไข่แซ่บๆเผ็ดจัดจ้านมากินหรอกค่ะพี่น้องค่ะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟน้ำแกงเข้มข้นหอมเครื่องสมุนไพรกินกับไข่มันๆเข้ากันคักค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อจ้ากินข้าว สวัสดีจ้ามาพ้อกันคือเก่าค่ะทุกคนค่ะมาค่ะมื้อนี้กินข้าวกับแกงเคยไข่ แกงเคยสำเร็จรูปแล้วก็เอามาตอกไข่ใส่ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย เดี๋ยวใส่เบิ่งไข่ อุ้ยนี่ไข่ถ้าเฮ็ดประมาณนี้สิแซ่บพี่น้อง นี่แต่ถ้าไผมักสุกก็เฮ็ดสุกไปเลยเด้อ แซ่บไผแซ่บมัน <laughs> นี่แต่แบบเนี้ยคืออร่อยทุกคน กินข้าวกับแกงเคยไข่ แกงเคยสำเร็จรูปตอกไข่ใส่ ง่ายๆ อืม อืม สะตอดอง อันนี้น้ำตาลเนี่ย ลูกประดอง เฮ้ยน้ำนัวคัก อันนี้มักแห้ง กรอบมัน ลูกประดอง กรอบมัน เอามาดองนี่ กับน้ำมันนัว เข้ากันคัก อืม แซ่บ เรามานั่งแกะกินเล่นก็สิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะแกะกินเบิ่งโทรทัศน์นะ อืมอืม อืม อืม รสอ่ะ ไข่ต้องเฮ็ดให้เป็นแบบว่ายางมะตูมนึบๆแน่นะ แซ่บ พริกหยวก ลูกเติมน้ำใส่อีก เพราะว่าสิเอาไว้ต้มไข่นะ เพิ่มน้ำ
เทออกจากกระปุกเอาน้ำกัวๆเทลง แกงเดือดต่อไข่ใส่ อ่ะ เดี๋ยวกินจ่อยแป๊บเดียว อารมณ์คือแกงไตปลาอยู่เลยเนาะ เอามากินกับขนมจีนโอ้ ถ้าเรือนี่จะเอาใส่ขนมจีนกินเลยนี่เออ แม่แม่ ชอบ สะตอดอง เม็ดใหญ่ เม็ดน้อยก็มี ก็บ่ได้ใหญ่ทุกเม็ดดอกในกระปุก จะกรอบดี สะตอแกมัน รส กินข้าวสดน้ำสะตอดอง แซ่บผัก อืม ถั่วพู อืม อืมผักปัง แกงอันนี้ เผ็ดจัดจัด เครื่องสมุนไพรกันแน่นๆพี่น้องหอมสมุนไพรดีคัก กินกับผักนี่ พอดีเลย เนื้อปลาตอนใหญ่แห้ง ถ้าได้เจียวผักก็สิบ่ค่อยได้ตักปานใดเด้เนื้อปลา อืม เผ็ดร้อนแรง อย่าเอาอย่างเผ็ดๆมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง มันสิเสริมความเผ็ด บักอื่นใหม่ก็เผ็ด อย่าเอามากินน้ำกัน อย่างพริกหยวกมีความเผ็ดหน่อยนึง เอามากินเสริมเผ็ดเนี่ย มีคลิปหนึ่ง ตุ๊กกินก๋วยเตี๋ยว พี่น้องเพิ่นถามว่า คือบ่ใส่มือ ปกติก็เห็นใส่แต่มือเขาว่า กินก๋วยเตี๋ยว คือบ่ใส่มือ ตอบยังไงดีพี่น้อง ขอคำตอบอย่าง คือไปตอบเขา อันนี้เอาไปต้มหวาน แต่เผ็ดได้ดี แบบ อืม เตะปากยังไง โอ้ย โล่งคอดี อืม เม็ดทั้งใน เป็นแบบนี้ สองอันประกบกัน มึนๆลื่นๆมันจะลื่นๆ ไปกินกับผู้บ่าว ถ้าเกิดว่าแทะเม็ดอันนี้นะ ให้ระวังเด้อพี่น้องมันสิหลุดออกจากปากพุดขึ้น มันมึน <laughs> นี่ แกะออกมาเป็นสีขาวอย่างนี้ สองอันประกบกันแบบนี้ มือแห้งมันนี่ ใส่ปุ๊บหลุดปุ๊บ คลิปที่แล้วกิน คลิปนี้หูแล้ว บ่พลาด แซ่บแซ่บ เข้มข้นแห้ง กินผู้เดียวรอบสองแล้วไปทำเบิดอยู่ หลายๆ หลายๆแกง กระปุกหนึ่ง โอ้ยกินยังไงสิเบิด เยอะมาก แซ่บแซ่บ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พามากินข้าวกับอาหารใต้ค่ะแกงเคยไข่ค่ะพี่น้องคะแล้วก็สะตอดองลูกประดองน้ำดองนัวนัวแล้วก็นี่ลูกประดองกรอบมันสะตอดองนี่ก็กรอบมันคือกันค่ะน้ำดองแบบว่า เปรี้ยวเค็มหน่อยๆนะพี่น้อง แซ่บเข้ากันเอาละค่ะถ้าใครอยากกินคือตุกเนาะ ทักแชทไปถามที่เพจครัวไทยๆได้เลยจ้าเขามีหลายช่องทางด้วยค่ะพี่น้องคะใครอยากกินก็ไปสั่งได้เลยจ้ะเอาละค่ะคลิปนี้ตุกฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ